สวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เรากลับมาสู่เกม Roblox <laughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิมเออเมื่อวานก็ขอโทษด้วยนะที่เออไม่ได้ลงคลิปอ่ะเออพอดีว่าไปดูสวนมา ก็คือเคลียร์งานนั่นแหละ <laughs> โอเคโอเค บอกแล้วว่าผมเล่นเกมอะไรนานๆไม่ได้หรอก ผมเบื่อเกมง่าย ก็เลยมาจบลงที่เล่น Roblox เนี่ย เป็นไง <laughs> โอเคโอเค มาอยู่ในโหมดเออ อะไรวะวีรชนหรือฮีโร่อะไรสักอย่างนะเนี่ยสนามฮีโร่เนี่ยนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ไอสัตว์ไม่ได้เล่นโหมดนี้นาน โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นขอ ใจเย็น โอ้โห แป๊บนึงไอ้เหี้ยลืมเปลี่ยนภาษา แป๊บนึง ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย กูบอกว่าแป๊บนึง โอ้โห โอ้ยเหี้ยได้เดียวใหญ่ได้เดียวใหญ่ ได้เดียวใหญ่เลยได้เหี้ย กูขอปรับมือก่อน เอา สัตว์โดนเคาน์เตอร์ โอ้ยสัตว์มึงเตรียมตัวได้เลยกูจะจองล้างจองผลาญมึง โอ้โหไอ้เหี้ยเกลียด skill counter แม่งจังเลย โอ้โห มานี่ ตาย อืม หนึ่งแป๊บหนึ่งไอ้สัตว์กูขอเลี้ยงเมาส์ก่อน โอ้โห ไอ้เหี้ย อือหือ อืม เฮ้ยพลาด โอ้โห โอ้โห ไอสัตว์ skill ของไอตัวน้ำแข็งนี่มันเหี้ยจริงๆ อือหือ เดี๋ยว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 มันเริ่มชักจะมั่วละ เดี๋ยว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  มึงเป็นใครเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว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 อะไรเนี่ยมันอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเริ่มชักจะโชลมุนละ อือหือ ห่วยเอ้ย อะไรวะ กูขอขอต่อสู้สองสองไม่ได้หรือไงเนี่ย โอ้โหฉากสวยมาก เออ เออเอาเอา เอา โอ้โห ไอเฮียฉากโคตรสวยเลยชอบชอบชอบ จะหนีกูไปไหนล่ะไอ้สัตว์มึงทำกับกูอย่างนี้มึงยังคิดจะหนีกูอีกเหรอ ทำไมมันมีแต่ตัวใช้ธาตุน้ำแข็งวะเนี่ยอะไรเนี่ย อื้อหือ อื้อหือไอสัตว์ไม่โดน ไอ้เหี้ยเอ้ย ตายไอ้เหี้ย อือหือไอ้เหี้ย บอกได้ถูกจังหวะซะด้วยนะไอ้เหี้ย โอ้โห ตายยัง โอ้โหเลือดเลย มาดิวะ โอ้ยเหี้ยแถมยี่สิบเลยเหรอวะ อือหืออือหือ โอ้โห ไอสัตว์โคตรแรงเลย ตายมึงอ่ะ อื้อหือนี่สัตว์ โอ้โห อืมสัตว์ มานี่ โอ้อติ ดี ไอสัตว์ดีก่อน ไอ้อติอติ โอ้ยเหี้ย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันอติใครมั่งวะเนี่ย โอ้ย มาดิมาดิกูสู้ไอ้เหี้ยกูบอกเลยกูสู้ มันอติใครบ้างวะ โอ้ย เออ น็อกไป มานี่ตายมึงอะตายคาติไป โอ้ย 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 ไอ้เหี้ยกูใกล้จะได้ติบ้างแล้วจะดีกูไม่ได้แล้ว โอ้ จะดีกูเหรอ กูไล่มึงแน่แน่ สัตว์ไล่หนีมากนะใช่ไหม จะหนีกูไม่ได้ มึง กูบอกเลยกูยอมเสีย โอ้โหมันมันหนีสู้ชีวิตเลยอะ ไอ้สัตว์ แม่งหนีสู้ชีวิตเลย อืม มาดิ หนีไปไหนแล้วก็ไม่รู้ แต่อยู่นี่ไง โอ้ยช้ำเหลือเกิน กูบล็อกอีกแล้วกูเกลียดไอ้พวกบล็อกเนี่ย เป็นเหี้ยอะไรกันนักหนาบล็อกอยู่นั่นแหละโอ้ย ไอ้เหี้ยไอ้ เอาเอาไปสู้กันเองเอาเอาเออ ไอ้เหี้ยน่ะมันไม่หนีก็บล็อกอะ จำมึงได้กูจำมึงได้เอาไอ้เหี้ยมึงใครเนี่ย ไปสร้างศัตรูไว้เยอะจัดสินะมึงเนี่ย อ่ะไม่มีใครสู้ละขอสู้มึงได้ โอเคเฮียพวกมีโลกส่วนตัวสูงไม่อยากยุ่ง มาดิ อืมอืม สัตว์เอ้ย อืม ไอ้สัตว์ เฮ้ย โอเคท่านผู้ชมผมขอจบแต่เพียงนี้ผมเล่นคลายเครียดพอใจละ โคตรสนุกเลยแต่แม่งหนีชิบหายแล้วมึงจะหนีไปไหนฮะมึงกลัวอะไรฮะโอเค บาย